วันนี้ขอปิด job ด้วยคันนี้เลย XADV หลั่งไหลเหลือเกินชั่วโมงนี้ เพราะว่ารถเพิ่งได้รับใช่ไหมคะพี่ รถเพิ่งมากันจ้า คันนี้ก็เพิ่งรับรถเมื่อวานเลยจริงๆตั้งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่พอดีว่ามันไม่มีคิว ก็เลยวันนี้มาเป็นวันนี้กันค่ะ ติดตั้งไฟสปอตไลท์โดยที่ไม่มีแคชบาร์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับร้านขวัญค่ะ XADV ติดตั้งได้ไม่ได้ทำลายตัวรถใช้รูน็อตเดิมแบบนี้แล้วก็สร้างขาเพิ่มขึ้นมา DIY นะ อันนี้100 วัตต์ตัวจบเลย พี่ขวัญบอกให้รีวิว ข้างในก่อนค่ะว่าตำแหน่งไฟอยู่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกค่ะ เอาละค่ะพี่ขวัญทำการตั้งไฟเรียบร้อยก็บอกแล้วว่าตัวจบของที่ร้านคือ100 วัตต์เท่านั้น มากลางคืนแบบนี้สามารถตั้งไฟได้เลยดูความ cut off เส้นตรง ไม่แยงตาอยู่แล้วนะ พี่ขวัญลองไปยืนข้างหน้าดีว่าระดับไฟอยู่ตรงไหน
ไม่แยงอยู่แค่นี้เอง
อยู่ขาค่ะคุณพี่ขาคงไม่มีรถคันไหนแบบว่า
ไฟของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันกินพื้นมากเลยนะครับ มันดูดพื้นครับพี่น่าดูดีดูด
นี่นะคะ เลนมากมากเลยนะคะสำหรับ100 วัตต์ไฟมี3ลำแสงอย่างที่พูดทุกวันพูดทุกคลิปเลย เปิดสีขาวอยู่ค่ะพี่ขวัญสอนพี่เขาไปด้วยนะ รถเบียดมารถตัดหน้ามาพี่กดพาร์คไฟสูงขอทางได้เลย
หรือเปิดค้างก็ได้ใช่ไหม
ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งพี่ก็เที่ยวบ่อยคันนี้เดี๋ยวเจอหมอกเจอฝนอะไรอย่างเงี้ยพี่เปิดที่ไฟสูงค้างได้เลย
เหลืองนี่คือไฟเหลืองไฟสูงไว้เดินทางกลางวัน
สีเหลืองคือไฟสูง 100% แนะนำใช้กลางวันทำความเร็ว
กลางวัน
กลางวันไม่แยง
ไม่แยงแต่ไม่แยงแต่ไม่ได้ถือว่าจ้ามาก
อย่างนี้พี่เวลาเราเดินทางใช่ไหมบางทีรถใหญ่อะเขาไม่เห็นเรา
ดูว่าเป็นจุดมา
แต่เขาจะเห็นรถไฟเราเนี่ยเป็นลูกไปใช่ไหมเขาก็จะได้ไม่เบียดมาหรือไม่ตัดหน้าเรามา
ใช่ ปลอดภัยเขาปลอดภัยเรา
ใช่เสริมความปลอดภัยทั้งเขาทั้งเราประมาณนี้เองนะอ่ะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวมีให้บริการจ้าที่สำคัญรับประกันหลังการขาย วันนี้พี่เข้ามาจากไหนมาจากบางนาค่ะ ไฟมีปัญหาก็ต้องกลับมาหาหนู เพราะว่าเราไปการดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักคู่หนึ่งชื่อนี้การันตีอยู่แล้วค่ะ ไม่ให้ผิดหวังขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ สวัสดีค่ะ